สิ่งที่คุณควรทำก่อนนอน ตื่นขึ้นมาแล้วจะได้แฮปปี้สดชื่นเวอร์
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ทานอาหารให้อยู่ท้อง ก่อนจะนอนหากสาวๆท้องร้องคงจะทรมานและหลับยากน่าดูเลยใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นการทานอาหารให้อยู่ท้องก่อนนอนเป็นสิ่งที่สมควรทำไม่ควรฝืนปล่อยให้ร่างกายได้รับความทรมานแต่อาการที่คุณจะทนทานนี้ใช่ว่าจะทานอาหารได้เลยนะครับไม่งั้นจะทำให้อ้วน และอาจก่อให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้สิ่งที่คุณควรทานคืออาหารที่มีแคลอรี่ต่ำมีไฟเบอร์คุณภาพสูง และที่สำคัญคือมีสารสื่อประสาทที่ทำให้ง่วงนอนอย่างกรดอะมิโนทริปโตเฟนและสารเซโรโทนินซึ่งอาหารเหล่านี้ได้แก่ กล้วย กีวี รี่หรือว่าเนยแข็งสดนั่นเอง นั่งสมาธิ เนื่องจากการนั่งสมาธิก่อนนอนจะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นเพราะเป็นการปรับจูนคลื่นสมองให้เข้าสู่คลื่นบีตาซึ่งช่วยให้คุณรู้สึกโล่งปล่อยวางทุกอารมณ์รู้สึกผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานถูกวางไว้ตรงนั้นไม่ถูกนำขึ้นเตียงไปฝันต่อวิธีการก็แค่นั่งหลับตาใช้สติปล่อยสมองให้โล่งสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรหรืออาจนั่งหลับตานับลมหายใจเข้าออกตัวเองทำเป็นประจำทุกวันก่อนนอนครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาที ก็จะสามารถช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ดื่มน้ำก่อนนอน เนื่องจากในช่วงเวลาที่เรานอนหลับ แต่กระบวนการต่างๆของร่างกายไม่ได้หลับไปด้วยเพราะภายในร่างกายเราจะเต็มไปด้วยกระบวนการซ่อมแซมและปรับสมดุลต่างๆการดื่มน้ำแก้วโตๆสักแก้วก่อนนอนจะทำให้ร่างกายมีน้ำใช้อย่างเพียงพอต่อการหลับนอนของเราประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนั่นเอง ร่างกายเราไม่ได้รับน้ำและสารอาหารอะไรเลยและการดื่มน้ำก่อนนอนจะช่วยให้เราไม่หิวมากด้วยแต่เราขอเตือนว่าอย่าดื่มน้ำมากกว่านี้เพราะอาจทำให้คุณต้องตื่นลุกมาฉี่หรือปัสสาวะในตอนดึกได้นะครับ การอ่านหนังสือก่อนนอน ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของการหลับนอนที่น่าสนใจ แต่หนังสือที่เราจะแนะนำให้อ่านควรเป็นหนังสือกระดาษ มิใช่หนังสือจากอีบุ๊กหรือว่าจอแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะอุปกรณ์พวกนั้นจะปล่อยคลื่นแม่เหล็ก รบกวนการนอน และหนังสือที่คุณควรอ่านควรเป็นหนังสือแนวผ่อนคลาย ไม่ต้องใช้สมองให้คิดเยอะ เช่นนิยายต่างๆ หนังสือชีวประวัติ หรือว่าหนังสือแนวพัฒนาตนเอง เช่นนี้คุณก็จะนอนหลับพักผ่อนได้อย่างมีความสุข ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่าน ก็นำไปปรับใช้ว่าคุณจะเหมาะสม กับเรื่องไหน หรือทำไปทุกอย่างเลยก็ได้นะครับ เพื่อตัวของเราเอง หวังเป็นอย่างยิ่งอีกเช่นเคยว่าท่านจะกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ